นายวิทยาบุรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่สำนักควบคุมป้องกันโรคลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีและอ่างทองพ่นสารเคมีทำลายยุงตัวแก่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นยุงรำคาญพร้อมจัดส่งมุ้งชุบสารไพรีทรอยที่มีฤทธิ์น็อกยุงหลังสัมผัสสารนี้ให้ตายหรือเป็นอัมพาตภายในครึ่งนาทีแต่ไม่เป็นอันตรายต่อคนหนึ่งร้อยหลังให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ต้องนอนข้างถนนรวมทั้งจะให้เจ้าหน้าที่ลงสำรวจพื้นที่น้ำท่วมขังทั้งหมดเพื่อกำจัดยุงในพื้นที่อื่นๆตลอดจนบำบัดน้ำเสียด้วยสาร อี เอ็ม ด้วย และให้สาธารณสุขจังหวัดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการแจกโลชั่นทากันยุงสเปรย์ตะไคร้หอม หนึ่งหมื่น ชุดและเร่งผลิตยาหม่องตะไคร้หอมเพื่อใช้ทาป้องกันยุงและทาแก้ปวดเมื่อยลดการอักเสบ ผลการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พบผู้ป่วยสะสมแล้วกว่า สองแสนแปดหมื่นหกพัน คนมีปัญหาน้ำกัดเท้ามากที่สุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พบโรคระบาดส่วนด้านจิตใจผลคัดกรองพบผู้ที่เครียดสูงมี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ คนมีอาการซึมเศร้า สามพันเก้าสิบหก คนมีความเสี่ยงฆ่าตัวตาย สามร้อยห้าสิบหก คนและต้องติดตามดูแลเป็นพิเศษ สี่ร้อยยี่สิบแปด คน